สวัสดีครับพบกับผม JZB Studio
เดี๋ยวพี่แปลกๆว่ะมันของกู
เดี๋ยว แปลกๆว่าวะ
ของกู
เอาปิดห้องอ่ะปิดช่องอ่ะ
เอาโอเคครับวันนี้เราอยู่กับ
มามั่วเลย
Hagate ครับในโหมดใหม่ชื่อโหมดอะไรครับ
ชื่อโหมดว่า Duo Deathmatch ครับผม
โอเคนะจัดไปเลยลืมไปว่าเราเล่นกับนักพากย์เราก็ต้องเสียงหล่อใช่ไหม
วันนี้ ตัวสับสีตัวหล่อพี่ใช่เลย
โอเคจัดไปเลยน้องเอ้ยผมอยากฟังซิงเกิล
อ่ะ
ลูกอีแมมเนี่ยจัดให้หน่อยดิฮะขอท่อน
ลูกอีแหม่มใช่ไหมยอดฮิตเพลงยอดฮิต
ใช่ใช่
<coughs> ลูกอีแหม่มลูกอีแหม่มลูกอีแหม่มยิงยังไม่โดนสตะโกนแตกโจ้พอยิงไม่โดนอะไรอะไร <laughs> ลืมเนื้อ
ลืมเนื้อเรื่องตัวเองลืมเนื้อโลกตัวเองได้ไงวะเฮ้ยไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กงูไอ้โจ๊ก
โอ้ยจกหมูจกหมู เอาดิเอาดิเจ้าอะ
เฮ้ย นี่ดิ
เจ้าอะ
เอามีฮิวเว้ยมีฮิวมีฮิว
เอาดิ ยิงยิงยิง
โอเคเอาเจ็บเลย
โอ้เอาเลยคนละตัวแม่
เฮ้ยเก็บ
เฮ้ยไอตัวนี้คืออะไรวะพี่ไอตัวนี้คืออะไรนะ
นี่ครับ คือมันขึ้นมาใหม่ถ้าเราไปเดินชนเนี่ยเราจะได้เงิน
ขายของหน่อย
ขายของให้เขาหน่อย
<laughs> โคตรเนียนวะตามหลังตามหลัง
เทลจ๋า
เอาแล้วเอาแล้วทิวโอ้โหเอาหมดเอาหมดเอาหมดโอ้โหเอาหมดกันเลยทีเดียว
โอเคได้ไหม ฝากด้วยโอเค เกือบตายเกือบตายมีเลือดได้เก็บไหมว่าโอ้ไม่มีเลือดอีกแล้วแม่งมืดด้วยโอ้โห
อุ้ยตรงกลาง โอ้ยเดี๋ยวมันเกิดพี่เดี๋ยวมันเกิด
ทำไงดี ไปตายเถอะ
เราวิ่งกลับเราวิ่งกลับ
วิ่งกลับก่อนใช่ไหม
เราที่หนึ่งแล้วโอ้โหที่หนึ่งไงวะเนี่ยกูงงเลย
สุดยอดเลย
เราเดินไปแล้วพี่
หลวงพี่ไงอ่ะโอเคหลวงพี่
เก็บเลยพี่เก็บเลยพี่
โอ้โหโอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วขนาดนี้เฮลิคอปเตอร์ปั่นเข้าไปโอ้กูโดนแล้ววะเนี่ยกูโดนแล้ววะเนี่ย
เทล น้องพี่ตายแล้ว โอ้โหไอ้แวนน้องได้ไหม
ไอ้แวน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 โอ้โหได้ว่ะโอ้โห
อีกนิด เรียบร้อยเย็ดแท้ไอ้เทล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 
โอ้โหปั่น เฮลิคอปเตอร์ อยู่ไปหนึ่ง เอาดิเอาดิเอามึงมีเกิดมึงเกิดมาตายเอา
ยืดเฉยยืดเฉยยืดเฉยโอเค
มึงงงเลยเอา มึงงงอะไรเนี่ยเอามึงงงอะไรเนี่ยเอามึงงงอะไรของมึงเนี่ย
เรียบร้อย
มันแก๊งแวนเทลนี่
ฟัง
อ๋อตายก่อน <laughs> ตาย
โอ้โหเพียบเลยเพียบเลย
โอ้โหหมอถอดกูโดนแล้วเอาดิ
โอเค มันมีตายเกิดอ่ะมันมีตายเกิดมันมีตายเกิดโอเคโอเคหมามึงหมาสี่แม่มึงเอ้ยตาย
เอาดิ เอาเลยเอาเลย มึงตายมึงก็ตายอีกรอบตายอีกรอบปักงานี่แมง
ริวมาริวมาริวมาว่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยว
โอ้โหหลวงพ่อ
แป๊บนึงนะคือทำไมเลือดพี่เหลือเท่านี้วะ พี่ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรโอเค
เลือดกระติ๋วนึง พี่นำเลยพี่พี่เป็นแท้ง
โอ้โห มึงดูเลือดกูด้วย
เฮ้ยพี่ผมหิวแล้วผมหิวแล้วผมโอ้อะไรกูเพิ่งหิวตาย
มึงดูเลือด ไม่ไหวป่ะเฮ้ยจับเลยน้อง
พิเศษโอ้เอาเลยพี่เอาเลยพี่ปั่นมาละ
ฟิวเดอร์ซันโคตรเบา
ขอบโดน
โอเคโอ้กระต่าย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 โอ้โห
อ๋อบาดมันร้อนโยมบาดมันร้อน โอ้โหเยอะเยอะโอ้โห
มันคงไม่ลุมกระทืบหรอกพี่วะอะไรไงเห็นแล้วจุดอ่อน
มาแล้วมาแล้ว
โอเคยัง
ตัวนี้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 พี่
โอเคน้องอย่าเพิ่งตายไอ้น้องโอเค น้องโอ้โหโอ้โหโอ้โหเทล
โอ้แวน
พี่แทงเองพี่แทงเองพี่แทงเอง
โอ้โหมันมาเป็นซิปเลย
แทงเองพี่แทงเอง
ยิงแล้ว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 
จะตายแล้วกู โอ้โหไอ้เหี้ย
มาแล้วพี่ผมมาแล้ว
มาเลยน้อง
มาแล้วเอาแบงเลย
นั่นแหละแจ๊ง
ของจริง
ตายโอเคเรา ไม่เป็นไรเอ้ย
ใจเย็นๆใจโอ้โหหมดเวลาพอดี
มันโปน้องมันโป
โอ้โหไม่ใช่มันโปนเปิดโปพวกเนี้ยเล่นโปพวกเนี้ย เราเล่นมันคอมไงเราต่อให้
นี่เคยจีบสาวแบบใช้เสียงหล่อไหมเวลาคุยกับเพื่อนก็เสียงปกติแต่เวลาเจอสาวว่าไงครับอย่างงี้เคยไหม
กูมันก็ไม่ขนาดนั้นนะก็พูดแบบดีๆพูดดีๆพูดดีๆพอสวัสดีครับอะไรเงี้ย
อ๋อพูดดีๆ มีผัวยังครับอย่างเงี้ย
ไอ้น้อง มีผัวยังวะ มีผัวยัง ไอ้
ยังไม่มีค่ะยังไม่มีค่ะ
ตอบดิ อย่างนั้นเหรอ เอาเบอร์มาเฮ้ยน้องถือปืนทำไมอ่ะ
โอ้ยหนูชอบปืนพี่ใหญ่ไหมคะ
เดี๋ยวตำรวจจับหรอก